เข้ามาทักทายขอบคุณมากครับ อ้าวเหรอ ชวนลูกทำกิน เอ้าผมก็นึกว่าพี่เขาตอบคอมเมนต์ผม <laughs> สวัสดีครับพี่พี่ทิพย์สวัสดีครับพี่แชลมนะครับสวัสดีสวัสดีทักทายครับผม อุ้ยลองมาไลฟ์ดูนะสาวปิวนะเวลาเราอ่านคอมเมนต์เยอะๆบางทีมันลวนนะเรานี่ลวน เราบางทีเราอ่านแล้วความหมายบางทีเราเข้าใจคนละความหมาย <laughs> พี่ทิพย์บอกว่าสวัสดีทักทายทุกคนครับ อ่าพี่สาวจุรินทร์บอกว่าสวัสดี ทักทายคุณทิพย์นะครับโอ้ข่อยวิ่นหัวข่อยถอยแว่นกัน ว้า ข่อยวิ่นหัว จักกูได้เอาแว่นมาให้ใส่ดอก มาบัดนี้ โอ้ยสวงว่ะ เพิ่งถึงบ้านค่ะวันศุกร์รถติดมาก ชีวิตแม่บ้านอย่างนี้นะครับส่งลูกไปโรงเรียน ปวดหัวได้พี่นาง <laughs> สวัสดีครับน้องทิพย์นะครับบ่าวปิยะทักทายนะครับ โอ้ตั้งแต่เมื่อเช้าที่ดูคุณศักดิ์ใช่ไหมโอ้ สองชั่วโมงได้ไหมนี่ อีดิบ อ๋อ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ไอนานะครับชวนลูกทำกินนะครับขอบคุณมากๆเด้อที่แวะเข้ามาทักทายขอบคุณมากๆครับอันแม่นคนอีสานบ่ครับพี่ไอพี่ชวนลูกทำกินแม่นคนอีสานที่เว้าลาวใส่นะ มันที่เว้าลาวกับไทยปนกันมันสิเป็นแต่หัวนะมันสิ <laughs> มันสิตกลาวนะครับ เมื่อเช้าบ่าวศักดิ์ไลฟ์หรือเปล่า ขอบคุณมากค่ะคุณปิยะ พี่ไอนาบอกขอบคุณมากนะครับคุณปิยะ โอ้พี่เออพี่ที่บอกแวะตลาดใช่กว่าจะถึงบ้านนะ สวัสดีครับผม พี่สายสวัสดีครับผมพี่สายนะครับสายบ่าวอุดรนะครับสวัสดีครับผม พี่สายนี่บ่าวอุดร สวัสดีทักทายครับผมพี่สายเหตุงานบ่พี่สาย เนี่ยคนบ้านเดียวกันกับสาวสุรินทร์เนี่ย เออว่านี่เด้คนบ้านเดียวกันนะคนสุรินทร์ด้วยกัน อำเภอใดเนาะบ้านเกิดสร้างสุรินทร์เนาะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่าวสายว่าเฮ็ดเฮ็ด คนสุรินทร์เหมือนกันจ้าคนสุรินทร์คนสุรินทร์คนสุรินทร์ สวัสดีค่ะคุณสาย คนหล่อแฟนเยอะเบย <laughs> พี่สายแฟนเยอะเหรอครับ สาวผิวทักทายพี่สายนะ มันบรรยากาศตอนนี้อยู่ข้างโรงพยาบาลครับพาหลานน้อยมาหาหมอก็เลยถือโอกาสระหว่างนั่งรออำเภอลำดวนจ้าโอ้อสวานะเย่เขาสิเว้าลาวใส่นะ <laughs> ให้ผมบอกไหมพี่สายว่าใครบอกให้ผมบอกไหม <laughs> ให้ผมพูดไหมเออให้ผมพูดไหม ยินดีที่ได้รู้จักจ้านะครับพี่ไอนานะครับไอนา <laughs> เห็นตีกันวุ่นวายนะครับพี่สายสาวปิวกะหาว่าบาปแล้วเนาะ คนผู้รอเนี่ยกับนักสันแหละ <laughs> ก็ไม่ได้เรียกว่าแฟนเยอะ เออสาวสุรินทร์อยู่สนมเด้อนะครับ คุณพี่หน้าเมื่อกี้เนาะ ไอนานะครับ สาวสุรินทร์อยู่อำเภอสนม ดาวสวนยางมาสวัสดีครับคุณพี่สายคุณสายเนาะ น่าจะเป็นน้องนะ พี่สายน่าจะเป็นน้อง รอตรงไหนเอาปากกามาวงโอ้ยเนี่ยมันจะได้วงบ่ล่ะไอ้ <laughs> พี่สายมันจะได้วงบ่ล่ะปากกามีอยู่เด้นี่มันจะได้วงบ่ล่ะ อ๋อครับ ได้หมดครับพี่บัญชีไหนผม ได้หมดครับแค่แวะมาก็ดีใจแล้วพี่ บัญชีใดก็ดีใจแล้วครับ จังว่าแล้วแต่หันบัญชีหลักมากมันก็สิพ่อจำหน้าจำตากันได้นะครับ บางทีเอาบัญชีร่องมากกับสวัสดีซั่วไปแล้ว <laughs> เศร้าไปแล้วจะจำจะจำผิดจำถึงเนาะ น้องคนรอ สาวสุรินทร์ว่าเราว่าผู้ใดรอวะสิแม่นผู้ขาต้นรอ ยังมักย่องอยู่ <laughs>